หัวข้อ Currency Exchange Rate หัวข้อนี้จะใช้สำหรับคำนวณสกุลเงินตามที่โรงแรมกำหนดเมื่อเทียบกับ 1 บาทไทย โดยในหน้าจอนี้จะประกอบไปด้วย รหัสสกุลเงิน ชื่อของสกุลเงิน อัตราแลกเปลี่ยนที่โรงแรมกำหนดเมื่อเทียบกับ 1 บาทไทย และจำนวนเงินที่ได้จากการคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนแต่ละประเทศ ในการคำนวณอัตราแลกเปลี่ยน อันดับแรกให้ทำการระบุจำนวนเงินที่ลูกค้าต้องการชำระ ต่อไปให้เลือกสกุลเงินที่ลูกค้าต้องการชำระ ต่อไปให้ทำการกดปุ่ม Calculate เพื่อทำการคำนวณอัตราแลกเปลี่ยน เมื่อเราทำการกดปุ่ม Calculate เสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนให้ สามารถดูอัตราแลกเปลี่ยนได้ที่ช่อง Currency Amount เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้งานในหัวข้อ Currency Exchange Rate ได้แล้วค่ะ
หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ บริษัท ThaiSoftware เอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัด